ไป หนึ่ง หนึ่งสองสาม บรรยากาศในวังเวียง ไปถ่ายโดดอยู่บ่
บ่บ่ได้โดด
วะ โอ้น้ำแบบน้ำก็ใสเลยเพื่อน แม่น้ำซองโอ้น้ำก็ใสเถอะ ปาด โอ้ สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่สองอันวันนอกเนาะทุกคนเนาะ วันนี้เรา มาเปิดคลิปอยู่วังเวียงการ์เด้นเนาะ นี่แหละ ที่พักเราเนาะ โรงแรมวังเวียงบรรยากาศด้านล่างก็เป็นภูเขาที่ว่าเขานี่แหละ อยู่วังเวียงเนาะสปป.ลาว ขอบคุณทริปดีๆจากแม่แหล่เนาะ กับ น้องแพชชาเนาะ จากอเมริกานั่นแหละเนาะ หลังจาก แม่ละ พาแม่เรามาหาพ่อแท้ๆเราเนาะ พ่อแท้ๆแม่แหล่อยู่ ลาวนี่แหละ เพิ่นมาเที่ยวเนาะแล้วก็มาเสียชีวิตอยู่ลาว แม่แหล่นี่ไปอยู่สมัย สงครามเนาะทุกคนเนาะสมัยอพยพไปอเมริกา แม่แหล่ก็เป็นคนอเมริกาโดยตรงลูกเราก็เป็นคนขึ้นตรงอยู่กับอเมริกาเลยเนาะ ได้สัญชาติอเมริกานั่นแหละบอกง่ายๆเนาะ วันนี้มาเปิดคลิป ก่อนสิ ออกจากที่พักเนาะตอนนี้ก็ เที่ยงเลย เราก็จะเดินทางไป ไปเที่ยวนี่แหละเนาะคนเนาะ มองได้ไม่แหล่เพิ่นอยากไปเพิ่นก็ สิพาไปนำนั่นแหละผมก็พอได้ แอมแปะเพิ่นต้นเนาะเพิ่น พาไปหันไปนี่ ขอบคุณแม่แหล่นั่นแหละ เฮ็ดให้ได้มาเที่ยวเวียงจันทน์กับวังเวียงหรือว่าหรือว่าโซน โซนนี้เนาะคือมาผมก็บ่เคยมาคือกันโซนนี้ ทีมงานกำลังเก็บเครื่องเสื้อเก็บเสื้อผ้าเดินทางออกไปข้างนอกนั่นแหละทุกคนเนาะ กำลัง standby อยู่เอ๊ะ กำลัง standby เสียออกเดินทาง สวัสดีค่ะซาบู
สบายดีซาปูพีเคเด้อ
เหมือนนี้เศร้าเป็นเมียฝรั่งอะผมเศร้าเปลี่ยนทรงเหรอวะ
เอามัดขึ้นเด้มันมันอยู่มันยะหลายมือแหละ
เปลี่ยนสไตล์ใหม่เลย
แม่นที่บ่แม่นดอกขี้ข้านรีดปุ๊บ
สวัสดีค่ะสาลิต้า
สบายดี เหมือนเก่าเหมือนเดิม
ไม่ไหนจะพาไปใส่ก่อนมัน
นี่เรากำลังแบบ
กำลัง
กำลังคุยกับ
หาข้อมูล
แมน
พี่อันมาซิมไหมนี่ฮะ ของแสบบางเวียง
เออของแสบเลยค่ะ
ใส่ของ เจียวปลาแดกนี่บ่
แม่นจะไป
โอ้เอาสวยเนี่ยจะบ่ได้
เราจะไปชิมของแสบว่างเวียงทุกคนเลย
หักซิมไปแล้วเครื่องหนึ่ง
ขอบคุณแม่แหล่เด้อพวกสตองสตาร์บัคไอ้โบแมนอันนี้นกกาแฟนกแก้วเนาะ
อเมซอน
ตื่นเช้ามาก็ได้ตื่นเช้ามาก็ได้ตื่นเช้ามาก็ได้กินโหลด
อเมซอน
แอเมซอน
อเมซอน อเมซอน
เอเม แอเมซอน
อเมซอน
กินลาวกาแฟนกแก้ว
อเม อเมซอนนะทุกคนเนาะ
เอเมซอน
เฮามากินของดี วังอีกก็วังเวียงเนี่ยเนาะ
วังเวียง
วังเวียงสปปลาวเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้จะว่าเฮ็ดหยัง
เฮ็ดคอน บ้านไหนเอิ้นเฮ็ดคอน
เออซิมเบิง
นี่ทุกคนที่เป็นแนวนี่แหละ
คือเฮ็ดเฮ็ดหยังวะ
เฮ็ดละโงก
เฮ็ดเฮ็ดเนี่ยก่อนที่มันแข็งๆที่เอาเฮ็ดกระด้างบ่
เฮ็ดละโงกเนี่ย
เฮ็ดกระด้างเฮ็ดกระด้างเออเย่เฮ็ดกระด้าง
เฮ็ดละโงกมันเป็นอีกแบบนึง
เฮ็ดกระด้าง
ทุกคน
มันจะคือเฮ็ดอ่าเฮ็ดบดนี่นะ
อืม
ที่ว่าเขาเอาไปซุปเนาะเฮ็ดอันนี้นะทุกคน
เฮ็ดกระด้างแบบมันเกะแล้วเราไปซอยๆหน่อยๆไปสุกค่ะ
อุ้ย
เฮ็ดกระด้างวะคือเขาเอิ้นเฮ็ดบด
อืม
เอามาชิมของแซ่บเบิ่ง
ยำจนแขวยักอะนะ
เฮ็ดบดที่เอามาแล้วบดแบบยำจนอันนั้นนะเขาเฮ็ดบด
สมซื่อเฮ็ดบด
นี่เนาะมันเป็นเฮ็ดแนวนี้แหละ
โอ้คนเฮ็ดอีก
กินซื่อๆก็ที่กินเปล่า
ที่ถอนหนึ่งปลาข้าวเหนียวเห็นเนาะ
เนาะ เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวปั่นสิบพันนี่ก็อิ่มได้นี่
ปลาแดก
ๆเจอปลาแดกทรงเครื่อง
เออมัน อิหยังนะ หิวเลย เอ้าแมวก็มาขอเอ้าปลาปาน
เขาเห็นยังวะข้างหลัง
เขาตีสนุก
แซ่บปะล่ะฮะ
แซ่บ
ซื้อไปฝากพี่วานหน่อยเด้อ
แซ่บเจียวปลาแดก เออมันมักดูแนวนี่ถ้าเจียวปลาแดก
เอาหันแล้ว
วันนี้เราจะไปใส่กันไหม
บอส
เมืองเฟือง
เมืองเฟือง
Later จองหอ
สบายดีครับแม่แหละ
Hello
ฮัลโหลสบายดี
แม่จะพาลูกไปเที่ยวจะพาลูกไปเที่ยวใส่มื้อนี้
อ่ามื้อแลงมีห้องว่างบ่บ่ครับ
เมืองเฟือง
เมืองเฟือง
เดี๋ยวนี้อยู่วังเวียง
เมืองเฟืองมันมีหยังในเมืองเฟืองลูกก็บ่เคยมากันแน่นี่
อยากได้จักจักสี่ห้องอะ
แรกก็ฮักได้ไปนำกันคือกันเลย
เธอทำยิดคือกันเนาะ
เหลือห้องเดียว บ่ได้
บ่ได้สองคนเขาเจ้าอยากได้สี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งภายใน
น้าจุ้ยกำลังประสานงาน หาที่พักหาหม่องเที่ยวแล้วทุกคนเนาะ โซเฟอร์เฮานี่แหละ เพื่อนบ้านแถวบ้านเฮานี่แหละเนาะ บริการดีคัก เสื้อละหมู่ เออ คักเถอะวะ
สวัสดีครับ สบายดี
สบายดี
สวัสดี
สวัสดีเด้อ
สวัสดีไออันบานน้อง
โอ้
Channel
ได้เพื่อนตีนกกับกูบ่
ต้องดวลกันแม่มันต้องปัดจิงหรีด
เจ้า เจ้าอยู่กับไอ้เฟิงแล้วภาษีอยู่กับพระชา
บ่บ่ หมดโต๊ะ หมดโต๊ะนี่กูเช็ดนี่ โอ้คำแซง
ซื้อคำแซงไหนอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยหากะตีลงนี่หน่วยเดียวนี่มึงมานี่
โอ้ใส่ใส่กล่องพอดี
ซี่บ่ อืม
มันฟุกใส่กล่องบ่เนี่ยเอาเบิ่งอ่ะ
ซีบ่ ผูกใส่กล้อง
ได้ของไอ้แซงหันได้คือไอ้เฟิง
ไม่ฟุกใส่กล่องนะ
บ่ได้พูด
เอาโซ่เบิ่งใส่ถ้าว่าบ่ได้ฟุกใส่กล่องเนี่ยเอา
ทาเบิ่งนี่
ถ้าว่าบ่ได้ฟุกใส่กล่องนี่
ไป ห้า
ข้าวแตกอีก
ห้า
อ้ายโอ้ยอายเด้บานนี่
ไอ้
มันฟุกอยู่บ่เอาฟุกอยู่บ่บานนี่
มันฟุกจีเนี่ยมาพี่รัต
คิดผิดคิดผิด
โอ้
ลืมว่าโอ้ต้อง เออ
อันนี้โอ้ย
แลดแลดเหินก็
แลด
แลดบ่เหินแลดได้เลยเลิดยังก็เหิน
นี่จะมีตัก
เออโอ้ยถึงศอก
ฮันเด อุ้ย
I'm sorry
ฮันเดเบอร์ซอกามี่
เออ
เออ
ลินไม่ลินไม่จังหน่อย
โอ้
โอ้ลูกประหารฟุกกินแล้วพักกันฟุกใส่กล่องโบราณหน่วยโบราณหน่วย
เอาคอยซ้อมลูกก็ได้พี่อัน
กูไม่ได้ผูกเลย
บอกเขาลูกเลย
อ๋อสองลูกแต่
เอาไหม
เกือบ
เดี๋ยวทุกคนเนาะตอนนี้เราเดินทางออกนี่แหละบรรยากาศในวังเวียงเนาะ บรรยากาศในวังเวียง
เนี่ยบอกซับไทยปีกบอกว่า
ไป ไปเบิ่งน้องไง
ส่วนมากสิเป็น
อ่ะ
ร้านอาหารร้านเหล่าหลายเนาะคนต่างชาติฝรั่งเนี่ยสิก็หลาย
กอย เออมูบอกพ่อมูให้บอกปินมาเลย
จังหน่อยอันนี้จะสิตี
บอกเรื่องนมใหญ่
จังหน่อยสิจังหน่อยอันนี้จะสิ
วังเวียงนี่อันนี้เป็นโซนขายโรตีเนาะ โรตีสิขายหลายส่วนเนี่ยพวกอาหารเสาโรตี เป็นอาชีพที่ลงทุนหน่อยได้กำไรหลายหมดเลยจุ้ย โรตี นี่แหละบรรยากาศไทยพี่น้องเมือง ถนนหนทางวังเวียงเนาะ
ชิโต้ไปเนี่ยมันเกี่ยว วิดีโอ มันเลยไป
นี่
แต่กาเบิ่งรู้สัก
เบิ่งกันยาวๆเด้อทุกคนเนาะนี่แหละถ่ายบรรยากาศไปนำในตัวนี่แหละวังเวียงเอาไว้
มันนี่
ให้ทุกคนเบิ่งนั่นแหละให้เมียเบิ่งพร้อมให้พ่อแม่เบิ่งพร้อมนะว่าผมเคยมา
ใช่เหมือนนะ
เที่ยววังเวียงจังซี่เนาะ
เก็บกับไป
ออกจากที่พักเรียบร้อยเลย
แม่เหรอ
ก็
บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ
แต่ก็เคยอยู่แต่บ่เจอ
พาทุกคนไป
ทำสลิปเท้านี่เป็น
มองเขาสิไปไปไปโดดน้ำบ่
เป็นเรื่องเกิน
น้ำสีฟ้า มันสิประมาณไหนล่ะจุ
เพราะว่ามีอะไร
มันเป็นน้ำที่มาจาก
เอาขี่แล้ว
น้ำไม่เป็นอะไรโดดโดดโดดสูงบ่
สบายดี โดดลงอ่ะนี่บอลก็ไปโดดนั่นไปโดดต้นไม้ไปดิ
วันเงี้ยวบัดนี้เงี้ยวยศลงหันกันเลย
มันมีต้นไม้โดด
แม่น
อย่านับเป็นสีอย่าหนักเลยเด้
แต่ความมึงอยากความสูงอยู่บ่นี่
บ่ยาก
ออย่ามันดับ
เออ
กูยังอาบอยู่กูใส่เสื้อแล้วเสื้อกูมีหน่อย
มึงก็เปลี่ยนมึงก็เด่นน้ำกูไหม
ใส่สลิป
มันสลีปเอา
ปะ
ใส่บิกินี่เขาให้มาเสียยืมพวกพี่อันกันนะ
เดี๋ยวมึงกูก็ได้ก็มาสองสุดอยู่
อันนั้นมึงอะชุดโนน
เอา
ใส่ชุดนอนเล่นน้ำบ่
บ่อันบ่อันบ่นั้นใส่จังขึ้นอยู่
เสื้อไอ้เมียใส่เมียบ่ใส่ให้
<laughs> บ่ได้อาบน้ำจังคืน ชุดนอนยังบ่ได้อาบน้ำอยู่โอ้ยยังบ่ได้
สุดนอนมาท่านอาบน้ำอยู่
ชุดนอนบ่ทันได้นอนใส่นอนจังคืนอยู่
เอามาสักคือ
ยามใดก็สอดแจ้งอ่ะ
ยามได้กันสอดแจกสอดแจกทีมงานนอนหน่อยแต่นอนนะ
เออคิด
มึงจะเล่นน้ำอยู่บ่นี่ แสงเล่นอยู่บ่แสง อยู่ว่า หาหมู่เล่นเด้อนี่
มึงยังอาบบ่
เออมาหอดทั้งที่เนาะ
เออ
มาเทื่อแรกในชีวิตเนาะก็ต้อง
โอ้ยลืมมาแลกตังค์อ่ะ
จัดไปเพื่อน
วนไปจ้ะวนแหลกตังก่อนบ่
ยังยาวอ่ะ เช่น
ไอ้ตาเล่นอยู่บ่
เล่น
เออมึงมึงก็เล่นกับ
มือนี่เล่นแล้ว
เอามื้อนี้บ่เล่น
มือนี่เบิ่งก่อนสภาพอากาศ
แสงแสงเอาเพิงต้องเล่นเด้อ
เล่นก็เล่น
เล่นเด้อแสง เล่นก็เล่น
เดินยังเดินยัง
เล่นน้ำครับแม่
เช้าเล่นเช้า
บอกเจ้าวายคนเด้อ
มาซิบวชให้เบิ่ง
แล้วก็สวด
เออเดี๋ยวผม
แม่แหล่ทั้งสวดทั้งบวช
แม่ตัวใครใครอึ้งเรื่องอยู่ทั้งเทิงกับใครทั้งล่างกับใคร
ลงขี่ยนต์มาเนาะ ตีนกูคือใครคือกบเขาซื้อกินมื้อนั่นแท้ คือใครปั่นอึ่งอะนะวะ
เดี๋ยวทุกคนบรรยากาศยามเดินทางเข้าไปนี่แหละก็จะไป โดดน้ำโดดทา
กาซิฮอดแล้วบ่อ้าย
ยังยัง
คือน้ำตกยังนะสุ
ฮะ
คือน้ำแม่น้ำยังเกาะ
อ่าเป็นน้ำตกที่ว่าหลอดมันบ่เป็นน้ำตกอะน้ำที่อ่าหลอดออกมาออกมาจากภูเขาหินปูน และบ่แม่นน้ำซ่อง น้ำที่ออกน้ำธรรมชาติน้ำคลอง
กระถางเมื่อกระถางเมียบอก
คิดหอดเมียแห้งแห้งเด้อเท่า
แล้วแบบใส่ในกล่องบ่บ่บ่มีกล่องแล้วว่าจังได
มีกล่องส่วนมีกล่องส่วนแต่ส่วนแต่เข้าไปส่วนแต่ไอ้ไปเลย
เออ เดี๋ยว
ไปยังไปนวดวะ ไปนวด
ไปนวด
ยาวความจริงเอาพูดเล่นตี
สามคนจะไปนวดเด้อ
แพทตาด้วยไป
บ่ไป
สิพาแพทตาไป
ไปไปกับพี่อันหน่อยไปนะไปส่งเลยนะ
สิพาแพทชาไปแพทชาอยากไปดิ
บ่ได้ไปดอก
เออ
แลกตังค์บ่ครับ
แตกต่าง
ตังค์แลกอ่า
ไปทุกคนได้ไปเจอพากันไปโดดน้ำตามตามหมดละ
เดี๋ยวผมแลกให้ก็ได้
เนี่ยบรรยากาศโอ้ภูเขางามในบ้านเมืองเพิ่นเนาะ อุบลบ่มีภูเขาในบ้านผม
ฝากกับบุรพูนนะครับ ว่าว่าจะภาพ
โอ้
กาตอนนี้บ่ายบ่ายสองกลัว
เดี๋ยวก่อนเริ่มปลา
กาสี
ทำน้ำปลา
ถ้ำนางฟ้า
ทำนางฟ้า
ยาขาวหลอดมันมันมันเป็นถ้ำหลอด หินมันจะมีหินงอกหินย่อยนะเต็มเลย
โอ้
เบิดเลยเด้อมาเคลียร์
หินงอกหินหินงอกหินย้อย
โอ้งามแถวบ้าบ้าด
ตบมือชมเชย
ต้องมือยัง
ตบมือกินมะเขียบเบิด
โอ้
ยาลัดก้อนบา
โอ้บรรยากาศทุกคน
อันนี้มันยังบหวานใหญ่แห้งแต่มันมีความหวาน
ภูเขาภูเขาเออ เอาสะพานยังนี่
บอนคอยขี่รถจักรขามมาเนี่ย
สะพานข้ามแม่น้ำซ่อง นี่แหละแม่น้ำซ่อง
สะพานแม่น้ำ
ซอง
ซองซองซอง
ซองเบิง
แม่น้ำซองโอ้น้ำคือใสเถอะ
เนี่ย
ปาด
อยากพามาอยากพามาลอยคายัก
ปาด แม่น้ำ อ๋อที่เขาลองล่องเรือนี่บ่
ได้
พายเรือพายเรือยางนี่บ่
มันมีเรือห่วงยางเรือคายักกับล่องเรือหางยาว
โอ้
สามโปรแกรมที่เขาเนี่ย ราคาที่ดังๆเวียงคาลาเห็นว่าอ่าน
บรรยากาศ
มีไฮหน้าไม่ได้ทางทางอยู่
โอ้ให้นายบ้านพัก
ตั้งหนาว
เออ คาเฟ่ ร่างเข้าไปเนาะ นี่แหละบรรยากาศไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันด้านในเนาะ นี่แหละหอดแล้ว รถหน้าเป็นหมู่กูด้วยเพื่อนเด้อ
เออ
โอเค
เด้นี่แสงแก่เด้อ
โอ้
สลิป
ตอนนี้ก็หอแล้วไปสิมาหา
สนิทตะแก่ได้ตรงเรียนเริ่มมาหอดมาหอดตั้งที่ตรงภาคกูเรียนได้นี่ เจ็ด
เบิ่งอะไร เบิ่งนี่ ปีเราเท่าไรเบิ่งซื่อๆคนละ
เดี๋ยวสองหมื่น เจ็ด
เด้ๆไปยื้อคุณน่าจะป้อมยามน้อยคุณเด้อ
เอาเป็นหัวหน้าทีมเนาะทุกคนเนาะ หัวหน้าทีมถือตัว ว่าโซเฟอร์เขาฟรีอยู่แล้วเนาะ เพิ่นว่าเหมือน พา ลูกค้ามาเที่ยวนั่นแหละเนาะผมก็เป็น ในนามหัวหน้าทีมเพิ่นก็บ่เอา ตัว คือกันเนาะ หัวหน้าทีมมาจาก มาเหมือนแบบผู้ติดตามรถตู้นั่นแหละทุกคนเนาะ ใช่ละนี่แหละบรรยากาศ จังได๋เมื่อคืนนอนนำกันมันนอนกอดกันอยู่บ่
พูดจนเช้าได้จังไป
ออกเสียงคือขี้ลายเถอะเว้ย
โอ้หลักลับเพิ่นบ่ฮู้ดอก
ฮะ
หลักครับ
เฉพาะล็อก
ยัง
ห้องแก้มห้องแก้มกันอยู่เมื่อคืน
พ่อยัง อยู่ไหน
พอดอกหน้าหยงเนาะ
เออ
บ่ได้ซ้ำเช้า
ทำไมเขาก็มาเปลี่ยนโทรศัพท์เป็นเกม
เฉพาะล็อกหนาอยู่
ลายมือเลยพี่อันลายมือ
ลายมือเลย
เป็นเรือนแล้วปะจ๊ะ
คนมันหลายสมุยอยู่บ่อยู่นี่ปะ
หลาย ขนาดว่าวันจันทร์นี่วันอาทิตย์แห่งหลาย
เออ คนก็หลายเถอะ
ลายคนมันลายปวดมันดินอ่ะมาเป็นเนาะ
น้องเธอตัวอย่างไป ต้นไม้
ต้องไปบริกุล
เขาโดดน้ำอยู่ไส
เด็ก
แม่โดดน้ำอยู่ป่ะแม่ โดดเนี่ยนี่เอาเครื่องมานี่เอาเครื่องมาแล้วทุกคนเนาะสิโดดน้ำ
ป้าห้ามบอก
โอกาสปลาคนหลายโพดตอนแรกว่าสิปลาอยู่ ใส่มองโดด โอ้นั่นบ่ โอ้มันก็บ่สูงกว่านี่
มันบ่มีแต่ปลาจาดเด้นี่
โอ้มันบ่มองโดด
เออ ไม่ว่านักท่องเที่ยวเรามาเรียนอยู่นี่เห็นบ่
โอ้น้ำแบบน้ำก็ใสเลยเพื่อน
เป็นกำลังใจให้
ภาษาสบายเหรอ โดย It's recording
มาทุกคนนะเขาสิไปโดดน้ำ
มาครั้งแรกมันต้องโดด
มันจะมันจะหอดเนาะแฟชั่นเนาะ
โดย
แฟชั่นโดดอยู่บ่
บ่บ่ได้โดด
โดดวะ มาตอนนี้ทุกคนเนาะ เขาไปโดดน้ำมึงโดดกับกูมาเนี่ย
ไป
ฮะ
โดด
ไปจ่ายมาสิ มึงโดดติ
ทำมาส่งเพื่อนนั้นทุกคน
มึงกลับมาโดดกับกูเนาะ
เออไปเพื่อนกูจะเป็นกำลังใจให้
ทุกคนเนี่ยคนหลายๆหันกล้องไปแฟชั่นคนแบบหลายเนาะ เฮ้ย
คุณละ
ซูมมาได้ ไปไปจ้ามา
เออ
มาทุกคนเขาจะเขาจะขึ้นไปโดดเนาะทีนี้เนาะ
ถือโกโปรลงเลยก็ได้
เออ
ไปขึ้นก้อนกูจะขึ้น
กูฝากเสือมึงเนี่ย
เออ
เออ
ตาตา
มาทุกคนมาฮาชิมาโดดน้ำ
<laughs> มึงมาครั้งแรกมึงก็โดดเลย
ไปจ้ากันมา
มาขึ้นก็ย่ายันตก
อย่าตกบ่ ตอนนี้ฮาชิโดดเนาะทุกคนเขาถาคิวกันบ่
บ่ทา
ฮาอาสิบ่ฮู้ว่ามันสิตีลังกาได้จักตลบกันเนาะเฮา
มึงมึงอย่าลงทาง แอปได้เด้อ
เขาได้
มึงกระเซียนอยู่แต่ว่า จับกล้องบ่หรือบ่จับบ่จับกระยามันจังเห็นอยู่พี่
อะ เออกำลังเขาถ่ายอยู่แม่นบ่
เอ้ย กูยังให้มันเห็นอยู่เทิงอยู่ในมุมเทิงนำ
ไปทุกคนเนาะ เฮาสิโดด ลงลงแบบ
เอ้า <laughs>
เกี่ยวลงมาสวยเนาะ ทุกคน คนหลายตื่นติดไปพอหน่อยมาละ
เออโหจะลุมพวกนี้เลย
เออมึงนับได้เด้อนับแค่เด้อ
หนึ่ง สอง สาม ไป
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้เสีย โอ้เสียเฮ้ยเจ็บบ่ เจ็บบ่ เจ็บ เฮ้ย ทุกคนตอนนี้มันโดดแล้วเนาะ แต่เขาบอกล้าดอกบ่โดดบ่โดด เจ็บเป็นบ่ เจ็บ มึงอยากตีลังกาสามเถื่อ โอ้ Let's go เจ็บเจ็บ แล้วว่าภาษาอังกฤษเบิ่งฮะแล้วเราว่ายัง
เอาไหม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 แก้มือไหม
เออเออแบบนี้คันโดดอันนี้บ่เจ็บ
ระวังยังแพ้จ้ะ
เราว่าว่าต้องโดดแบบนี้โดดไอ้มันเข่าคันโดดทางนี้แหละเจ็บ
你不能那么拍呗，
เออ
对，He said you should เจ็บหลัง
ใหญ่อะ
เออ ไปเอาไหม
โอ้โหอ่านคนจีน
เออเจ้าก็ภาษาอังกฤษเราหูเด้อ
แม่สบาย
เออลองว่าภาษาอังกฤษเบิ่ง พอดู
เอ้ย
ลองดู Hello ดิ Hello มาแต่ไสมา เออ บ่ขึ้นก็ได้บ่ปะนี่ อันจะโดดอีกเถื่อ แก้แก้ โอ้โห เออ <laughs> เจ็บ ประกัน เฮ้ยได้ให้ไล่แล้ว ได้ให้ไล่เจ็บบ่
เจ็บบ่
เบื้องหลังฮะ
ไม่เจ็บ
เจ็บ เบื้องเพื่อ
แดงเลย
เบื้อง
ฮะ
เบื้อง
เจ็บ
เบื้องทางหลัง
เบื้องหลัง
ปลา แดงน้อยหนึ่ง โอเคเพื่อน ตอนนี้มันโดดแล้วเรียบร้อยเนาะเห็นภารกิจ โดดซื่อๆดูป่ะเนี่ย
ฮะ
โดดซื่อๆเอ้าขัดโดดลิ้นฮะ ขึ้นมา
ป้าจังน้อยสิเจ็บอีก
โดดก็ต้องโดด อืม
นี่ก็เลยเฮ็ดจังคาจัง
คือหมู
ตีลังกาแล้วมันบ่ได้มันมันสูงแล้วมันบ่ฮู้ว่าสิได้จังหอบ เฮาบ่ฮู้จักวงจรมันแบบใด หอบมันฮะ
หอบมันบ่ได้
เออเฮาต้องซ้อมก่อน
สอบบ่ได้ บ่ทุกคนเนาะ
โอ้สวยเนาะสีเขียว
เนี่ยบรรยากาศเล่นน้ำนะทุกคนเนาะ มันมันบ่สองหอบนะทุกคนมันคุ้มบ่ได้
แม่มันมันสูง
สูงอันนี้
มันสูงแต่มัน control ตัวเองบ่ได้
five meter
control บ่ได้
ความลึกคือห้าเมตร
ห้าเมตรห้าเมตร
ห้าเมตร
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 ความลึกห้าเมตรโอ้ลึกเติบเลยนี่
เลิกเติบ เมื่อยเลยดิ
อ้าว
ธรรมดาดีกว่า
คลิปนี้มึงหอดตอนได้แล้วพ่อปิดแล้วนี่ได้ให้ไหลแล้วได้พามาโดดน้ำเด้
เออ
ปีเก่าปีเก่า
ไปทุกคนเนาะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละ
เออเอามาเอาให้ไหล
ทำเอาให้ไหลหลวดน้ำไปซื้อ
บอกเพิ่ม เอฟ ซี ไทยมึงหรือว่าคนไทยที่ยังมาเที่ยว
เดี๋ยวเนาะ
น้ำกระมวลคือกันใด
โดดน้ำซ้ำนี่ก็ม่วนได้นะทุกคนใครอยากมาเที่ยวเนาะ ไปนะ โอ้ เดี๋ยวทุกคนไปจะพอกันคลิปหนาเนาะเข้ามาโดดน้ำเอาให้ไหลดิเพราะว่าแบบ คนกันร้ายเนาะก็ถ้าเข้ามาโดดก็บ่ได้นี่
บ่ได้บ่ได้
กองเสียร้าย
มาต้องมาโดดเข้าใจบอก
ขนาดสิยางลงก็ยังเขาจะโฮทาเลย
โอ้โหแล้วเว้ยมันเจ็บ มันเจ็บเด้
เจ้าขึ้นไปเขากินได้ไรเขาเฮ้เจ้าที่รถไก่
เราลงมาแบบ
เขาลงในเขาหัวเหรอ
เฮ้ยเห็นไอ้คนหัวดิดิดิ
ฮะ
เห็นไอ้คนหัวดิ
เออ
ครับครับ
ว้าว ไปทุกคนลง ลงลง โอ้ เออ